อย่างนี้นี่เอง ก็ไม่ได้คิดว่าจะตอบคำถามข้าหรอกนะ ข้ายังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา ข้าคือบาทหลวงผู้ถือครองบาปแห่งลัทธิแม่มด ตัวแทนแห่งความเกียจคร้าน เปเทลกิสโรมานิคอนติเอง ครับ ที่หน้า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 ที่จริงที่จริง สมองข้าสะเทือนไปหมดแล้ว รถมังกร อ่ามังกรดินนี่มันสุดยอดไปเลยนะทำตามบทบาทของตัวเองได้วิเศษจริงๆ อ่า สมองของข้าสะเทือน สะเทือนไปหมดแล้ว ความเกียจคร้าน เกียจคร้าน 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 ความรักก็ต้องตอบแทนด้วยความรัก พาเด็กสาวมาที่นี่ ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ฆ่าทิ้งซะ เอาละ น่าเศร้าชิบหาย แท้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 ไม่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 แสดงบทบาทคนบ้าได้แย่มากๆนะครับ ระวังคนอื่นๆ มองด้วยนะครับ เอ๊ะ ว่าไงนะช่างเป็นศรัทธาแห่งรักที่มากล้นอะไรอย่างดี สมองข้ามันสะเทือน ด้วยอำนาจแห่งความเกียจคร้าน เจ้าน่ะนะ เจ้าน่ะนะ ข้านางเองครับ สุบาลุคุง